สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็นนิสสันเทียน่านะครับคันนี้ คันนี้เป็นเทียน่าปีศูนย์สี่นะครับ ปีศูนย์สี่เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกแปดนะครับ ใครหาไว้ใช้งานรถหรูๆเลยนะครับ ทรงป๋ามากเลยครับคันนี้ สียังสวยอยู่นะครับ คันนี้เป็นเทียน่าเครื่องหกสูบนะครับ เครื่องหกสูบ แต่เป็น สองพันสามร้อย ซีซี เครื่อง สองพันสามร้อย ยังไม่กินมากนะครับรุ่นนี้ ใช้งานสองระบบนะครับคันนี้ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับ เป็นระบบหัวฉีดนะครับ ประหยัดมากนะครับ กิโลละบาทสองบาทเนี่ยครับแก๊ส ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับคันนี้ ภายในสวยเลยนะครับ ผมใช้อยู่นะครับ ขับดีเลยครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีเลย เงียบกริบ เกียร์มีไม่ต้องรอร้อนนะครับ ไม่มีกระตุก ขับไกลได้สบายคันนี้นะครับ คันนี้ผมขับไว้ ขับเล่นทั่วไปหมดแล้วคันนี้ ประหยัด ใช้งานอยู่ครับคันนี้ ผมขายอยู่ในราคา แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แปดหมื่นสามพัน บาท ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ หรือจะรถมาเทิร์นก็ได้นะครับ เบอร์โทรผมจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ม่านหลังก็ใช้ยังใช้งานได้นะครับ ม่านหลังเป็น เลื่อนไฟฟ้านะครับ เครื่องเสียงดังหมดนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานก็ใช้งานได้นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ตอนเช้านี่สตาร์ทง่ายเลย ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรเลยนะครับคันนี้ คันนี้ผมก็ใช้งานทุกวันนะครับ เพราะว่ามันใช้แก๊สด้วย ก็ประหยัด ก็ใช้มาแล้วก็อยากแบ่งปันนะครับ คันนี้ แปดหมื่นสามพัน บาท ใครสนใจก็ลองรับชมดูให้จบนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูครับ แพงหรือว่า หรือยังไงก็ลองทักมาสอบถามราคากันได้นะครับ ราคาก็พอลดได้นะครับ ได้รถหรูๆทรงป๋าๆไปใช้งานนะครับ นี่เปิดด้านหลังนะครับ จะอยู่ข้างนี้นะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ด้านหลัง มีถังแก๊สแคปซูลนะครับ กว้างนะครับ ใหญ่มาก ใส่ของได้เยอะนะครับ รุ่นนี้หรูมากเลยนะครับ ทรงสตาร์ทแล้วติดง่ายนะครับ คันนี้ใช้งานทุกวัน ตาร์ทตอนเช้าก็ตึ้งเดียวตึ้งเดียวออกได้เลยนะครับ คันนี้ เครื่องเสียงก็ดังปกตินะครับ ในรถก็ใช้งานได้เพราะด้วยนะครับรุ่นนี้ เครื่อง วี หก นะครับ เดิมๆ น้ำไม่มีดันแน่นอนนะครับคันนี้ ห้องเครื่องก็เดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ